สวัสดีครับท่านผู้ชม AIS Play ขอนำท่านผู้ชมมาที่3อ่าวสเตเดียมนะครับชมการถ่ายทอดสดวอลริโวไทยลีกเกมคู่ระหว่างพีทีประจวบ FC กับราชบุรีมิตรผล FC นะครับ แล้วก็เกมเริ่มนะครับ ประจวบธีรวัฒน์
ทั้ง
เปิดยอดขึ้นหน้ามากำพลอุ้ยเจอกับอภิชาติโฉกมาได้แล้วก็โอ้โห เด้งยิงลูกนี้ครับหลุดกรอบออกไปโอ้โหกำพลเกือบเสียท่าครับ
ดูจังหวะภาพช้านะครับบอลยาวของพิรวัตรครับบอลมันตกแบบกักๆนะครับแล้วกำพลก็ออกมาไม่สุดนะครับ
เอกลาภก็วางลูกนี้ออกขวาไปเลยครับที่รองจิว บอลตกรองจิว ของบอลได้ ฝากบอลมาราจี หยอดลูกนี้มาได้เลยพักอกแล้วก็ตีลังกากลับหลังยิงโอ้โหข้ามคานหลุดกรอบออกไปครับ แถว2เก็บได้ธีรายุ ลองหยอดเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โหว่างเลยครับทิตาวีลองยิงโอ้โห ลูกนี้ยิงเหมือนสะดุ้งครับ ชินวัตร ตวัดออกมาสายสวยเลยเอาครับธีรายุหลุดเข้ามาธีรายุแต่งจังหวะแล้วเปิดโอ้โหไปติดบล็อกครับปวีตามเข้าไปเล่นเจอกับธีรายุแล้วปวีล่วงลงไปผู้ตัดสินเป่าหรือเปล่าไม่เป่าหยอดเข้ามาลูกนี้เอาครับเลยมาถึงทิตาวียิงด้วยขวาไปโดนเกียรติศักดิ์ออกหลังนะครับ แหมมือไปแตะ
ปลายคางนิดนึง
คาง แตะคางไว้นิดหนึ่งครับ เปิดเข้ามาลูกนี้พยายามจะดีต่ออัดนันอ้าวแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับพีรวัฒน์อัคธรรมโอ้โหทำประตูให้กับพีทีประจวบขึ้นนำเฉยเลยครับนาทีที่42
<laughs> ประตูที่2ในฤดูกาลของพิรวัตรนะครับดูจังหวะภาพช้านะครับ พยายามจะไขว้ยิงนะครับอาราฮวัตแล้วตวัดยิงลูกนี้ก็ไม่ถึงกับดีครับแต่ว่าบอลมันไปเข้าทางของพิรวัตรที่ยืนอยู่โล่งๆพอดีครับ
ครับ ไอ้เพราะตวัดไม่ดีแบบนี้แหละครับมันทำให้บอลมันเดินทางช้าหน่อย เลยมาเข้าทางโอ้โหปล่อยให้โฉบเข้ามาได้แล้วปล่อยให้ยิงเหมือนกับผ่านเข้ามากึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับ
คู่ประกบที่อยู่ตอนแรกก็คือกฤษณะนนท์นะครับไปปล่อยพิรวัตรหลุดเฉยๆซะอย่างนั้นนะครับ ทิ้งตัวประกบไปแล้วจังหวะที่พิรวัตรสอดขึ้นไปไม่มีใครประกบครับ
คราวนี้เป็นบอลของทางประจวบบ้างชินวัตรมาที่พีรวัตร เปิดมาให้กับวิลเล่นพลิกไม่ได้แต่ยังมีรัชพลเอาครับเปิดมาให้กับทิตาวีหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ลูกนี้เปิดยัดเข้าไปโอ้โหติดเซฟของกำพล พุ่งดักไว้เลยนะครับคือเป้าหมายเนี่ยก็คืออยู่ที่อภิชาติแต่กำพลก็ปัดไว้ได้และเกมก็จบครึ่งแรกครับพีทีประจวบออกนำราชบุรีไป 1-0 นะครับ ยังพลิกไม่ได้แล้วก็เสียบอลไปแล้วครับเอกลาภ แล้วก็ลูกนี้ไปเสียบใส่ทางอภิชาติเหลืองมาเลยครับเหลืองแรกของเกมนี้เอกลาภหานพานิชกิจครับ
ไปสกัดหนักใส่ อภิชาติเดนหมาน
ไม่โดนบอลนะครับลูกนี้ บอลมาถึงราชาอี ออกบอลมาที่ซาโตะ ซาโตะสายลองยิง บอลมันไม่ตรงกรอบครับ35 นาที เปิดเข้ามาตรงกลางลองจิวฉกมาแต่ว่าลูกนี้ผู้ตัดสินมองว่าน่าจะยกเท้าสูงนะครับ เอกลาภเปิดแล้วครับเปิดด้วยขวาโค้งเข้ามา ขึ้นโมงครับแดเลบอลทะลักมาถึงสิทธิโชค คืนกลับมาที่ซาโตะ ซาโตะให้สรวัตร สรวัตรมองตรงกลางแล้วเปิดมาแดเลโอ้โหโมงลูกนี้ไปตรงตัวของขวัญชัย
การเปลี่ยนตัวของราชบุรีเริ่มเห็นผลนะครับจังหวะนี้ครับสารวัตรมองแล้ว หยอดไปที่เสาสองนะครับน้ำหนักพอดิบพอดีครับเข้าหัวของเดเลครับแต่ว่า
ถ่ายออกมาเอกลาภ เอกลาภพาขึ้นมาเอกลาภจิ้มมาจะให้กับนารากรปล่อยมาให้ที่รองจิวเปิดเข้ามาได้เลยอีกครั้งหนึ่งโอ้โหก็ยังไปตรงตัวขวัญชัยอีกแล้ว
นารากรปล่อยให้ลองจิวได้เปิดนะครับแล้วบอลมันไปตกระหว่างกลางนุกูลจิตกับอัตนานฮาราวัชนะครับไม่มีใครขึ้นเลยครับ
ประสิทธิ์หักเข้ากลางครับ บอลมาถึงธีรายุ ประสิทธิ์ เปิดมาหลุดมาวินเล่นลูกนี้ดีต่อมาแล้วหูยไม่โดนครับ แล้วก็ฟาวล์หรือเปล่าฟาวไปแล้วครับนายเชลวัดไปทับเอาครับประสิทธิ์ เปิดด้วยสายมาเสาแรกได้มงโอ้โห เกือบเข้าเหมือนกันครับมาเปิดเข้ามาตรงกลางสรวัตร เสียเวลาแต่งบอลแล้วเสียบอลไปด้วยมาถึงทางชินวัตรชินวัตรจะไปโดนทำฟาวโดยเอกลาภ โอ้ เอกลาภ โอ้เรียบร้อยเลยครับ
ไม่รอดครับ
เหลืองแดงเลย โอ้โห ตั้งท่าเหมือนจะหยุดบอลนะครับแต่ว่าไปต่อดูนะครับ เนี่ยครับเอกลาภนี่เข้ามา ไปโดนขาของทางชินวัตรแล้วครับ
ผมขอโทษแล้วนะครับแต่ ไม่ไหวจริงๆผู้ตัดสินไม่ปล่อยครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โหนี่ผ่านไปเป็นนาทีแล้วนะครับที่ราชบุรียังไม่เจอบอลฝากบอลทำชิ่งมาลายเชลเปิดมาวินเล่นโอ้โหจังหวะนี้ น่าใส่สกอร์จริงๆครับแต่ว่ากำพลนี่ก็มาปิดเร็ว
จังหวะที่น่าจะได้ประตูขึ้นนำ 2-0 จริงๆครับดูวิลเลนโมต้าพยายามจะแปให้มันฉีกหนีกำพลไปด้วยนะครับกลายเป็นหลุดออกกรอบหลุดกรอบไปเองครับ ไม่แปรย้อนมาทางเสาแรกนะครับเพราะว่ากลัวจะติดกำพลพอให้น้ำหนักมากไปก็กลายเป็นหลุดกรอบออกไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยครับ
ประสิทธิ์ เปิดขึ้นหน้ามาครับวิลเล่นกระชากเข้าไปเจอกับปวีวิลเล่นลูกนี้ลองยิงเข้ามือของทางกำพล
ถ้ามาเสียประตูในช่วงนี้นี่อาจจะไม่มีโอกาสได้กลับมาแล้วล่ะครับ
เอาเลื่อนเร็วขึ้นมาบอลทางซ้ายครับไลเชล ลากเข้าไปไลเชลมาแล้วลูกนี้เปิดมาได้ยิงโอ้โหเมทีไม่เข้าครับ โอ้โห โอกาสเด็กๆแบบนี้ที่มีหลายจังหวะเลยนะครับสำหรับประจวบ
เจอโอกาสเล่นฟรีคิกเร็วนะครับไลเชลถึงเส้นหลังเปิดมาสอดเท้ายิง พยายามจะให้มันเข้าเสาแรกครับแต่ว่าโดนเหลี่ยมไม่ดีครับ
ไหลให้กับประสิทธิ์และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหพีทีประจวบครับเปิดบ้านเฉือนชนะราชบุรีมิตรผลไป1-0นะครับ